ทุกอย่างจะเริ่มต้นเมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยน ทุกอย่างจะเริ่มต้นเมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยน การเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะในช่วงของการเริ่มต้นที่ว่าสำคัญก็เพราะว่าคนทั่วไปมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตของเขาหมดไปด้วยการทำงานในด้าน E หรือด้าน S ซึ่งดูจะเป็นสิ่งที่น่าละอายที่จะกล่าวว่าพวกเขาให้เวลากับการทำงานที่ที่ทำงานของเขามากกว่าจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของเขาเสียอีก และนี่ก็คงเป็นเหตุที่ว่าทำไมเราจึงมีปัญหามากมายเหลือเกินกับคนหนุ่มสาวรุ่นนี้ เพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่ให้เวลากับการทำงานมากกว่าที่จะให้เวลากับคนที่เขารักนั่นเอง สำหรับการเริ่มต้นในธุรกิจเครือข่ายนั้นในช่วง 6 เดือนแรกคุณก็จะต้องเข้าอบรมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แม้มันจะหมดหมายความว่าคุณจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวน้อยลงบ้างก็ตาม ที่ผมแนะนำเช่นนี้ก็เพราะมันเป็นเรื่องจริงที่ว่านกจะบินได้ด้วยกันเมื่อมันอยู่ในฝูง ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะข้ามไปยังด้าน B และด้าน I คุณก็จะต้องเริ่มคบกับคนที่คิดเหมือนกับคุณ ผมยังจำได้ดีสมัยที่ผมยังเป็นเด็กและเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างบ้านของพ่อรวยและบ้านของพ่อจน บ้านของผมซึ่งแวดล้อมของบ้านทั้งสองนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง แม้แต่งานเลี้ยงสังสรรค์ก็ยังต่างกัน ทุกวันนี้ผมโรเบิร์ตก็ยังมีเพื่อนที่ทำงานอยู่ในด้านทั้งสี่ที่แตกต่างกันนี้ แต่เพื่อนที่สนิทที่สุดส่วนใหญ่อยู่ในด้าน B และด้าน I โรเบิร์ตมีเพื่อนหลายคนทีเดียวที่สามารถมีอิสรภาพได้ด้วยวัยเพียง 40 เศษ และใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในด้าน I เพราะวันนี้พวกเขาได้ขายธุรกิจในด้าน B ของเขาไป และนำเงินไปลงทุนในธุรกิจต่างๆแทนมันเป็นช่วงเวลาที่วิเศษมากจริงๆที่ได้อยู่ท่ามกลางเพื่อนๆผู้ซึ่งมีทั้งเงินและมีทั้งเวลาที่จะหาความสุขในชีวิตด้วยกัน มีเงินแต่ไม่มีเวลา